ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่สองร้อยสิบเจ็ด ข้าจะฆ่าคนต้องหลบหลบซ่อนๆด้วยหรือ ฟ้าเริ่มสว่างหยาดน้ำค้างยังระเหไปไม่หมด อ้ากก เสียงร้องคร่ำครวญดังมาจากห้องพักของเหล่าบรรดาลูกศิษย์แห่งสถาบันไปหยวน เสียงนั้นก็ได้ทำลายความเงียบสงบไปอย่างรวดเร็วผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆต่างเดินออกจากห้องพักและล้อมหน้าประตูที่เกิดเหตุ มีศพนอนจมกองเลือดอยู่ภายในห้องน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก หลบไปหลบไปให้หมด มีเสียงตะโกนดังมาจากด้านนอกทำให้ลูกศิษย์ที่ขวางประตูอยู่ถึงกับต้องถอยออกไป เป็นคนจากฝ่ายยุติธรรมรีบหลีกทางให้เร็วบรรดาลูกศิษย์ที่มามุงดูเหตุการณ์แอบกระซิบกระซาบ หลังจากได้ยินเสียงนี้หลายคนจึงรีบหลีกทางตรงบริเวณประตูให้ขณะที่ขบวนของฝ่ายยุติธรรมเดินเข้ามาอย่างเป็นระเบียบจากระยะไกลโดยผู้นำคืออาจารย์ที่ออกมาป้องปรามมิให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเจียงหลีและองค์ชายรองให้ทวีคูณมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนก่อนนั่นเอง เวลานี้สีหน้าของเขาจริงจังและเย็นชาเล็กน้อย เขาพาผู้คนเข้าไปในห้องที่เกิดเหตุและสายตาของเขาก็ดุร้ายขึ้นหลังจากเห็นศพในห้องคาดไม่ถึงว่าจะมีคนแอบเข้ามายังสถาบันไปหยวนและสังหารศิษย์ของสถาบันแห่งนี้ นี่ถือเป็นการหยามเกียรติสถาบันไปหยวนอย่างแท้จริง ปิดล้อมบริเวณห้องพักนี้และตรวจค้นอย่างละเอียดเขาออกคำสั่งทันที ทำไมท่านหัวหน้าเจียงสยาต้องลำบากเพียงนั้นพอพูดถึงเพียงเท่านั้นเสียงแหบแห้งขององค์ชายรองเฉียนจวินก็ดังมาจากนอกประตู เจียงสยาหันศีรษะมองไปรอบๆและมองเห็นเฉียนจวินค่อยๆเดินเข้ามาพร้อมกับผู้สนับสนุนของเขาโดยมีโจยวนที่รูปร่างอ่อนแอและใบหน้างดงามทำให้ผู้คนรู้สึกอยากทนุถนอมเป็นพิเศษซึ่งแตกต่างจากความงามแบบดิบเถื่อนของสตรีชาวซีเฉียน เฉียนจวินหรือเจียงสยาขมวดคิ้วเจ้ารู้อะไรมาบ้างเขาได้ยินเบาะแสอะไรบางอย่างจากคำพูดของเฉียนจวิน เฉียนจวินยิ้มและแสดงอาการแปลกๆออกมาทางใบหน้าอันอ่อนโยนของเขาข้าไม่รู้อะไรเลยแต่บังเอิญมีพยานรู้เห็นสองคน พยานบุคคลหรือดวงตาอันดุดันของเจียงสยากวาดมองไปที่คนข้างๆเขา เมื่อเฉียนจวินถูกจากเจียงสยาจับตามองเช่นนี้ก็มิได้โกรธเคืองอะไรและหันไปพูดกับผู้สนับสนุนที่ติดตามอยู่ด้านหลังเขาเท่านั้นยังไม่ออกมาอีกเล่าทุกอย่างที่เห็นให้แก่ท่านหัวหน้าเจียงสยาฟังเร็ว ขอรับ ขอรับ พวกเขาทั้งสองเดินออกมาและเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่พวกเขาเห็น ท่านหัวหน้าเจียงสยาทางจงเฉามิได้ถูกฆ่าโดยคนนอกคนที่ฆ่าเขาท่านก็เคยพบเจอมาก่อนคือหญิงสาวชุดดำที่บาดหมางกับเขาและเพิ่งมาใหม่เมื่อเดือนก่อนขอรับ ใช่ เมื่อคืนหลังจากฝึกฝนเรียบร้อยแล้วพวกข้ายังไม่ง่วงนอนเลยออกไปเดินเล่นกันและเห็นนางบุกเข้าไปในห้องของทางจงเฉาก็สงสัยกันอยู่ว่านางมาทำอะไรที่นั่นดึกดื่นทันใดนั้นพวกข้าก็ได้ยินเสียงของหนักตกลงสู่พื้นเมื่อรับรู้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติไปจึงรีบเข้าไปดูและเห็นทางจงเฉานอนจมกองเลือดและหยุดหายใจแล้วขอรับ ใบหน้าของเจียงสยาตึงเครียดทันทีในตาดุจอินทรีจ้องไปยังพยานทั้งสอง วันนั้นทางจงเฉาผู้นี้เป็นชายที่ประจบเอาใจโจหยวนแต่หลังจากที่เฉียนจวินปรากฏตัวเขาก็หยุดการกระทำดังกล่าวโดยละความตั้งใจเดิมที่มีต่อโจหยวน และพยานสองคนนี้คือสองคนที่ล้อมโจหยวนไว้ในวันนั้น พวกเจ้าเห็นเหตุการณ์นี้ตั้งแต่เมื่อคืนเหตุใดจึงไม่รีบรายงานเจียงสยาถามอย่างเด็ดขาด ทั้งสองแอบสบตากันอย่างลับๆและก้มศีรษะให้ต่ำลง หนึ่งในนั้นกล่าวว่าข้าพวกข้ากลัวหาเรื่องใส่ตัวขอรับ เช้านี้หลังจากพบศพของทางจงเฉาพวกข้าถึงเล่าเรื่องนี้ให้แก่องค์ชายรองฟังและได้ขอคำปรึกษาจากท่านแล้วรีบรุดมาที่นี่ขอรับ คำพูดของเขาทั้งสองดูเหมือนจะมิได้ผิดปกติอะไร เป็นไปได้หรือไม่ที่เจียงหลีจะลงมือฆ่าทางจงเฉาจริงๆเจียงสยาครุ่นคิดในใจช่วงเวลานี้พวกเจียงหลีทั้งสามสงบนิ่งมากและฝึกฝนกันอย่างเงียบๆโดยไม่ออกมาสร้างความเดือดร้อนจะฆ่าคนอย่างกระทันหันเช่นนี้ได้อย่างไร โจยวนซึ่งยืนอยู่ข้างๆเฉียนจวินเผยใบหน้าที่เย็นชาโดยไม่มีใครสังเกตเห็นเมื่อนางมองไปที่ศพของทางจงเฉาก็ปรากฏความสุขลึกๆในดวงตาของนาง ท่านหัวหน้าเจียงสยาเนื่องด้วยตอนนี้มีพยานบุคคลแล้วพวกเราลองไปถามกันเถิดเฉียนจวินแนะนำด้วยรอยยิ้ม ดวงตาของเจียงสยาเป็นประกายไปเป่ยย่วนกัน ที่พักของบรรดาลูกศิษย์ของสถาบันไปหยวนแบ่งออกเป็นสี่ทิศคือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศใต้และทิศเหนือซึ่งทางจงเฉาพักอาศัยอยู่ในหนานย่วนที่อยู่ทางทิศใต้และที่พักทั้งหลายห่างกันด้วยระยะเดินทางหนึ่งก้านธูป ขณะที่กลุ่มคนเดินเข้ามายังเป่ยย่วนอย่างยิ่งใหญ่เจียงหลีก็เพิ่งจะฝึกฝนเสร็จ เพียงแต่นางเพิ่งจะลืมตาขึ้น ก็มีเสียงดังมาจากด้านนอกประตูเจียงหลีออกมา เสียงของเจียงสยาดังทะลุเข้ามาในห้องทำให้เจียงหลีขมวดคิ้วและเปิดประตูด้วยใบหน้าที่เย็นชาแล้วเดินออกไปซึ่งเจียงห้าวและลู่เสวียนที่ตื่นตระหนกก็เปิดประตูออกมาจากห้องข้างๆทีละคนเช่นกันและมองเห็นกลุ่มคนเดินเข้ามาอย่างมิได้เป็นมิตรเลย ฝ่ายยุติกรรมหรือเจียงห้าวประหลาดใจเมื่อเห็นหน้าเจียงสยาและคนอื่นๆลู่เสวียนขมวดคิ้วยามเช้าเช่นนี้ฝ่ายยุติธรรมมาทำอะไรกัน มีอะไรหรือเจียงหลีเปิดประตูและเดินออกไปอย่างสง่าผ่าเผยโดยมิได้มีสีหน้ารู้สึกผิดอะไรเลย เจียงสย่ามองไปที่นางโดยมองเข้าไปในตาของนางไม่เพียงแต่นางจะไม่มีความผิดแล้ว นางยังมีท่าทางไม่สบอารมณ์กับการมาเยือนอย่างเอิกเกริกเช่นนี้อีกด้วยณเป่ยย่วนผู้คนจำนวนมากต่างพากันตื่นตระหนกและเดินออกมาทีละคน เกิดอะไรขึ้นหรือ ข้าไม่รู้ ฝ่ายยุติธรรมทั้งหมดปรากฏตัวขึ้นต้องมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นแน่ เหตุการณ์ทางหนานย่วนยังส่งมาไม่ถึงเป่ยย่วน ดังนั้นลูกศิษย์ของทางเป่ยย่วนจึงมีสีหน้างวยและกวาดตามองฝ่ายยุติธรรมที่จู่โจมเข้ามาโดยไม่ทันได้ตั้งตัว เจียงหลีข้าขอถามเจ้าทีเจ้าเป็นคนฆ่าทางจงเฉาตายคาห้องพักเมื่อคืนใช่หรือไม่เจียงสย่าเอ่ยถามตรงๆความสงสัยปรากฏขึ้นในดวงตาของเจียงหลีจึงเอ่ยถามว่าทางจงเฉาคือใคร ไร้สาระสิ้นดีอาหลีฝึกฝนตลอดทั้งคืนจะเอาเวลาที่ไหนไปฆ่าคนพอเจียงเฮาได้ยินเพียงเท่านั้นก็โมโหขึ้นมาทันทีและพูดปกป้องน้องสาวของเขา ใช่ข้าก็เป็นพยานได้ลู่เสวียนรีบลุกขึ้นยืน เพราะพวกเจ้ามีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน จึงเป็นไปได้ที่จะให้การเป็นเท็จเฉียนจวินยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนแล้วกล่าวด้วยเสียงเรียบ กฎของสถาบันไปหยวนห้ามฆ่าคนหรือไม่เจียงหลีกล่าวอย่างกระทันหันกลับทำให้ทุกคนประหลาดใจ เจียงสยาขมวดคิ้วแต่ยังคงอธิบายว่าณสถาบันแห่งนี้การต่อสู้ตัวต่อตัวเท่านั้นที่จะสามารถฆ่าคนได้ซึ่งทั้งสองฝ่ายต้องลงนามตามข้อตกลงไว้ก่อนล่วงหน้า เจียงหลีเลิกคิ้วพยักหน้าช้าๆและถามอีกครั้งมีใครเห็นข้าฆ่าคนแล้วหรือไม่มิเช่นนั้นฝ่ายยุติธรรมจะมาหานางได้หรือ พวกเขาทั้งสองคนเจียงสยามิได้ปกปิดและชี้ไปที่เขาทั้งสอง เจียงหลีมองตามทันทีใบหน้าอันแปลกประหลาดของทั้งสองกระโจนเข้าใส่ดวงตาของนางนางไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับใบหน้าทั้งสองเลยแต่ทว่า เจียงหลีค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ทั้งสองคนอย่างช้าๆเจ้าเจ้าจะทำอะไรคนทั้งสองนี้เป็นเพียงหลิงซื่อแต่พวกเขาไม่ลืมว่าหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาคือหลิงเจียง เจียงหลียิ้มให้พวกเขาและทันใดนั้นก็ปล่อยพลังวิญญาณอันโหดร้ายผสมกับพลังหมัดพุ่งเข้าใส่หน้าอกของหนึ่งในนั้น ฉากนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเร็วเกินไปที่จะหยุดมัน ฟิวคนที่ถูกโจมตีพุ่งขึ้นแล้วร่วงลงมาพ่นเลือดเต็มปากและเมื่อเขาล้มลงกับพื้นเขาก็สิ้นลมหายใจไปเสียแล้ว เจียงหลีเจียงสย่ามองไปที่นางทันทีพลังวิญญาณปรากฏขึ้นทั่วร่างกายของนาง เจียงหลียิ้มอย่างหยิ่งผยองข้าเจียงหลีหากใครฆ่าคนต้องหลบหลบซ่อนซ่อนด้วยหรือ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ